อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนธันวาคมเนาะก็ตรงกับวันคริสต์มาสอีฟนั่นเองเนาะก็จะบอกว่าทุกๆปีแล้วเนี่ยครอบครัวของมี่ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะไปบ้านคุณย่าไปบ้านพี่ชายของมาตินเนาะแล้วก็ไปบ้านน้องสาว แต่ปีนี้ก็ด้วยโควิดเนาะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าเลยเราก็อยู่กันที่บ้านดีกว่าเนาะก็เลยคิดว่าวันนี้นะคะเราจะจัด ปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านเราก็เป็นดินเนอร์เล็กๆกับครอบครัวของเราที่เราทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับในเทศกาลเนาะก็จะบอกว่าปกติแล้วบางบางครอบครัวนะคะเขาก็จะจัดวันที่ ยี่สิบห้า กันเออเป็นวันคริสต์มาสเลยแต่ ทางทางครอบครัวของมี่เนี่ยส่วนใหญ่จะจัดวันที่ ยี่สิบสี่ กันเพราะว่าวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเราต้องการที่จะพักผ่อนต้องการที่จะตื่นสายๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตื่นมาแบบ เฮ้ยแกะของขวัญหรืออะไรเงี้ยแต่วันนี้นะคะเราตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะทำอาหารแล้วกินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะแกะของขวัญเลยแล้วพรุ่งนี้เราจะตื่นกันสายๆจะพาเพื่อนๆมาดูนะว่าวันนี้เราจะกินอะไรก็ตามใจลูกตามใจสามีอีกเช่นเคยเนาะก็เราจะกินเป็น ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยของทางเคเบกัวเนาะเขาก็จะกินเป็นมีดกินบ่อยๆก็คือก็คือเป็นเมนูฟองดูชีนัวซึ่งก็จะเป็นเหมือนจิ้มจุ่มบ้านเรานี่แหละก็จะมีนี่เลยมีให้ดูนะนี่เป็นเนื้อกับเป็นไก่นะคะก็จะเป็นอะไรที่ใช้ จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้แหละ แล้วก็พันพันพันแล้วก็จิ้มลงไปในน้ำจะมีซอสของเขาส่วนตัวเป็นซอสของที่นี่โดยตรง แต่หม้อหม้อของมี่มันจะมีสองฝั่งเนาะก็อีกฝั่งหนึ่งมี่ก็จะทำเป็นซุปบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะใส่ผักใส่อะไรของบ้านเราเนาะแล้วก็ของมี่นะก็จะมีเป็นกุ้งเนาะมี่ก็จะกินเป็นลักษณะนี้เนาะแล้วก็มีมี่ทำเป็นหมี่หยกไว้ด้วยนี่ หมี่หยกแล้วมี่ก็เอาน้ำมันเจียวเนาะใส่เข้าไปแล้วก็จะมีเมนูอาหารเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะกำลังทำอยู่เนาะว่ามีสลัดด้วยนะนี่มี่จัดสลัดไว้นะคะนี่ นี่เลย นะคะแล้วก็จะบอกว่าส่วนอของหวานเนี่ยจะบอกเลยนะว่า เอาใจลูกอีกแล้วเราจะเล่นกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็นี่เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมนี่ฟองดูชีนัวกันแล้วนะคะแล้วก็จะมีเป็น ช็อกโกแลตฟองดูด้วยนี่มี่จะกินเป็นช็อกโกแลตกับลูกนะคะก็จริงๆแล้วที่เนี่ยเขาก็จะใช้เป็นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรืออะไรก็ตามจิ้มกับช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่มันก็จะละลายละลายแบบร้อนๆเพราะเราจะมีข้างล่างใต้อันนี้นะคะเราจะจุดอ่าเป็นเจลนะคะให้มันร้อนอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นช็อกโกแลตร้อนๆในนี้เราก็จะเอาแบบจิ้มผลไม้แล้วก็ไป จิ้มกับช็อกโกแลตอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้นี่ดูนี่ เจสสิก้า request มาเราก็จะกินเป็น guimauve นะคะเราก็จะไปจิ้มในนี้อีกทีนึงมันก็จะหวานตัวมี่เองก็กินกินแค่กินพอเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะไปกินอย่างอื่นซะมากกว่าเนาะยังไงก็ตอนนี้กำลังจัดโต๊ะกันอยู่สามีเริ่มเริ่มจัดโต๊ะแล้วนะคะยังไงก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าวันนี้หลังจากที่เรากินกันเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะของขวัญกันเลยเนาะก็เจสสิก้านี่เร่งยิกยิกยิกเลยอยากจะเห็นของขวัญจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เขาโตแล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรเขาอยากได้เงินว่ะเออยังไงเดี๋ยวพามาดูกันนะคะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็อิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดินเนอร์คืนนี้ก็ได้เวลาที่จะแกะของขวัญกันแล้วเดี๋ยวมีแกะของขวัญเสร็จเดี๋ยวเราจะมาอวยพรคริสต์มาสให้ตอนช่วงท้ายเนาะยังไงเรามาเริ่มกันเลย บอกเลยนะว่า มี่นะอยากได้แล้วลูกเออลูกเห็นก่อนนี่เป็นหัวไมโครโฟนแบบนี้เราสามารถ เสียบกับอันนี้ได้อะเออเราสามารถเสียบแล้วก็มาเหน็บอย่างนี้ได้แล้วมันสวยอะมี่ว่ามันดูดูเก๋ดีมี่ก็เลยซื้อมาอันนึงลูกอยากได้ก็เลยซื้ออีกอันนึง
นี่ก็เป็นอีกอันนึงที่มี่สั่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สำหรับทำทำวิดีโอนะ ป๊าป๊าใส่ป๊าป๊าเม็ดดังแซกลงก็ Tu sais c'est quoi เขารู้ว่านี่คืออะไร เพราะว่าเป็นคนไปเลือกเอง
Oh.
Des pop-it
Ah.
c'est ça des pop-it
อีกแล้วครับพี่น้อง
Ah.
ไอ้ซี่สี่สี่ ตัวช่วยสินี่เป็นของขวัญที่เขาไปเลือกมา
Ah, mais là, je sais.
แกะพร้อมกันดีกว่า โอเค จะบอกว่าสองอันนี้นะ ดูกล่องเนี่ยที่กล่องที่หมามาขาดไงสองกล่องนี้ขนาดเท่ากันเลย มาดูว่ามันคืออะไรเดี๋ยวพี่พาดู ไม่รู้ใครก๊อปใครลูกก๊อปแม่หรือแม่ก๊อปลูก นี่ อาจจะกันพร้อมมองพร้อมกัน มองพร้อมกันอ่ะเดินทัวก็ จะบอกว่า เอ้ากลับด้าน จะบอกว่าซื้อมาเหมือนกันจ้า นี่
ที่ทำงานเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่ที่ทำงานแล้วล่ะเพราะว่าพี่มี่ได้จะจับของขวัญที่ทำงานมาเนาะนี่ นี่ จับของขวัญมานี่
ป๊าป๊ายัง
Oh.
โอ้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 
Là, tu vois pas. Oh là.
เขารู้ว่าคืออะไรเพราะเขาเป็นคนเลือกเอง ก็เลือกอันที่มันใช้งานนี่แหละเขาจะได้ถูกใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะรู้ว่าอยากได้อันนี้
Oh, wow.
โอเวอร์ อีเซ่สิกว่า
Wow.
เออมันเป็นอะไรที่เขาใช้งานนั่นแหละมี่ก็เลยเห็นว่าเขาอยากได้ตัวนี้เห็นพูดอยู่มี่ก็เลยไปซื้อมาให้นี่อันนี้เป็นของของมี่ที่มี่ได้ของขวัญจากจากที่ทำงานอะที่มี่บอกว่ามี่ได้เค้กมาใบนึงแล้วมี่ต้องไปเลือกเลือกของขวัญมาอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่ามี่อ่ะปีที่แล้วมี่ก็ได้แบบนี้แหละแล้วมี่ก็ไปเลือกมา
อ่ะนี่จะให้ดูก่อนว่ามันคืออะไรเหมือนกับ นี่จ้า
Oh, le beau manteau, oui.
นี่ก็คนรักสวยรักงามเนาะคนแบบคนชอบแต่งตัวนี่ให้ดูตัวนี้ก็จะแบบ เก๋ๆเออนี่เลยมันก็จะเป็นคล้ายๆถุงดำไหม
Il est marqué, là.
นึง นี่ก็ของมี่อีกละ ไปเลือกตัวนี้มาตัวเนี้ยเห็นเห็นเห็นเพื่อนๆใช้อยู่ก็เลยอยากได้บ้างเออนี่ เนี่ยจ้ะ มันคืออะไร มันก็คือเป็นที่ตั้งโทรศัพท์มือถือนี่แหละแต่พอเวลาเราใส่มือถือลงไปเนี่ยเราเวลาเราหันไปทางไหนมันจะตามเราอะเออเหมือนกับว่าหมุนตามเราแล้วเราทำ TikTok อะเราทำ TikTok แทบทุกวันเลยแล้วก็แล้วก็มี่จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับทำเกี่ยวกับโทรศัพท์เยอะมากๆเกี่ยวกับทำ TikTok พวกไม้ตั้งอะไรเงี้ยมี่มีแบบเยอะมากแต่ละอันมันก็จะใช้แต่เขาเรียกอะไรใช้แต่ละงานไม่เหมือนกันดังนั้นมี่ก็เอาตัวนี้มาด้วย แต่นี้เป็นของเจสสิก้าแต่จะบอกเลยอันนี้เราจะ เปิดเสร็จแล้วเนี่ยจะให้เจสสิก้าครึ่งนึงเดี๋ยวมาดูว่าเป็นไรอ่ะของเจสสิก้าก่อน อันนี้เป็นอะไรที่เจสสิก้าเคยบอกว่าเอาใจเย็น
C'est quoi?
บ่นว่าอยากได้แต่มี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขายังเด็กอยู่อ่ะเขาจะเอาไปทำอะไรแต่เขาบอกว่าเพื่อนคนอื่นอ่ะก็ยังใช้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เอาตามใจนางหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าคงไม่ได้ใช้ตลอดเวลาโอเคอ่ะ
แกะ เขายังไม่รู้เลยว่าคืออะไรแต่เขาอ่ะเขาจำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไร ไม่รู้ตัวเองยังไม่รู้เลยคืออะไร
C'est quoi? Une boîte de chocolat?
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
On dirait un livre. C'est quoi?
À ton âge.
เขาอยากได้พาอะ palette อะ palette แต่งหน้าเอาให้พี่เขาดูซิว่าได้อะไร
C'est beau, hein?
นี่แหละคือจริงๆอะจะบอก เลยมันไม่ได้ราคา
Héloïse, ça va être jaloux.
แพงแต่มันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้ เออเปิดให้พี่เขาดูมันเป็นยังไง มันเป็น palette แบบแต่งหน้า เออ แล้วเขาบอกว่าเวลาเพื่อนๆบางทีเขามีงานหรือมีอะไรบางทีแต่งเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็แบบอยากได้แบบเป็นชุดแบบเนี้ย นี่ก็เลยเห็นว่าเออมันเป็นแบบ palette แบบของเด็กอะนี่ก็เลยเออเอาเอาอ่ะซื้อให้เขาแล้วก็แอบไว้ไม่ได้บอกหรอก
C'est un bon pour passer l'enlever.
เนาะแต่จะให้ดูชิ้นนี้ก่อนชิ้นนี้เป็นชิ้นที่มีไปเลือกมา แต่ชิ้นเนี้ยจะบอกเลยพิเศษมาก พี่จะบอกเลยพิเศษมาก แล้วมีก็ชอบด้วยนะ มัน เป็น
Elle, ça marche pour elle? Donc ça marche.
สมาร์ทเออ่าอุทลิซี่ไอโฟนเนี่ยจ้าเพื่อนๆ คืออะไรเอ่ย เนี่ยจ้า
C'est quoi? C'est quoi, c'est quoi?
มันเป็นโคมไฟนะ แต่มันเป็นที่ชาร์จแบตด้วย เห็นไหมก็แค่แค่เป็นมันเป็นที่ชาร์จแบตอะเอาโทรศัพท์วางตรงนี้
Oh! Oh! Oh!
มันเอาโทรศัพท์วางตรงนี้ใช่ไหมแล้วมีโคมไฟให้ด้วยแต่จริงๆมี่ว่ามันน่าจะเอาไว้ใช้สำหรับหัวเตียงอะแบบของสามีภรรยาอะไรเงี้ย
Oh! Oh!
Ça, ça m'enlève.
แต่สามีบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอเอาให้ลูกก็ได้อะไรเงี้ยคือเขาก็รักลูกเนาะเขาก็บอกให้ลูกเอาไว้ใช้ดังนั้น มันหนึ่งชุดมันมีสองอันมี่ก็เลยซื้อมาก็กะว่าเออหนึ่งอันเป็นของมี่หนึ่งอันเป็น
Ouais, mais ça, ça marche pas avec ton téléphone.
ของลูกนี่จ้ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับใช้งานแหละมี่จะชอบอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับโทรศัพท์เกี่ยวกับอะไรประมาณอย่างเงี้ย
C'est juste les Apple?
ดังนั้นมี่คิดว่าคุ้มค่าถ้ามี่ได้มาเนาะก็จะมีซองของป๊าป๊า
Joyeux Noël, mon coco, ton papa qui t'aime beaucoup.
มองกอกอด ดานาบิสุป้าป้าดีแวะมังเป็นโนเอนะเมส
Qui te l'a donné tout à l'heure? Ma tante Lina?
Lina.
แล้วสิกี้เซอ
Lina.
ลีน่าเหรอ อ๋อจึงว่าของคุณย่าสิ
Non. Ah, ça, ça va être euh, grand-maman. Grand-maman.
Tu peux dire que c'est une tante à elle, mais c'est pas la tante à elle, c'est la, la tante à moi.
อันนี้เป็นน้องสาว ของคุณย่า
Mais c'est pas grave.
น้องสาวของแม่มาตินส่งการ์ดมานะคะ
Belle.
ก็รักเจสสิก้ามากมายไก่กอง โอ้ ได้เงินมาด้วย
Plus heureux, une ambiance réconfortante et chaleureuse. Voilà des souhaits pour vous durant le temps des fêtes. <laughs> Je ne comprends pas.
Tante. Tante Lina et oncle Jean-Marie.
Non, il...
ต่อไปของใคร อันนี้ของคุณย่า
Grand-maman!
Pas encore de l'argent.
คุณย่าส่งการ์ดมาให้ด้วย
Carte.
โอ้
Ah.
Oh,
อู้หู
Meilleurs vœux de paix et de bonheur pour cette période de Noël. Nous te souhaitons un bon et euh, un beau Noël et une bonne année de tes grands-parents.
Bisous, bisous.
Merci grand-maman puis grand-papa.
เมซี่กันมามากันปะปา
Ah, wow!
ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็แกะของขวัญกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เขาจะได้ของขวัญจากที่ทำงานของเขาเนาะ แล้วก็จะได้เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเช็คอะเงินสดให้เขาเนาะ แล้วก็ให้เขาไปเลือกซื้อของก็คงจะคล้ายๆของมี่เหมือนให้เงินไปแล้วไปเลือกซื้อของ และนี่ก็เป็นของที่เขาเขาให้มาจากที่ทำงานด้วยก็เหมือนมี่อะก็ได้ของจากที่ทำงานมาด้วยเนาะ ดังนั้นวันนี้เราก็ แกะของขวัญกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วมี่ก็อยากจะมาก่อนลาไปอะนะคะมี่ก็อยากจะมาอวยพรอะนะคะอวยพรคริสต์มาสแล้วก็อวยพรปีใหม่ไปเลยทีเดียวเนาะก็จะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ตั้งใจว่าจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมี่ เป็นยังไงบ้างแล้วผ่านมานี้คือเราได้ได้อะไรบ้างกับปีที่ผ่านมาคือปีนี้เนาะก็จะเหลืออีก สามสี่ วันที่จะถึงนี้ก็คือจะปีใหม่แล้วด้วยเนาะมี่จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรกับตัวมี่เองเนาะที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วมี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยมี่มองดูว่าเฮ้ยมันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแข็งแรงขึ้นเข้มแข็งขึ้นแล้วก็มี่อยากจะบอกนะว่าตัวมี่เองอะ ตั้งแต่ทำทำทั้ง YouTube แล้วก็ไปขายของใน TikTok หรืออะไรก็ตามเราอะไปเห็นไปเห็นแม่ค้าหลายๆคนที่เฮ้ยตอนแรกเราจะอยู่วงแคบๆใช่ไหมตอนนี้เราไปขายของใน TikTok เราไปเห็นคนที่เขาแบบเฮ้ยเขาฮึดกว่าเราอีกนะแล้วเขาก็มีความแบบ เฮ้ยเขาเรียกอะไรอะเหมือนแบบมีความฮึด ความขยันมากกว่าเราเหมือนกับเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะขายของให้ได้แล้วก็บางคนเนี่ยเหมือนกับเดินทางมาที่นี่แล้วก็มาเป็นกุ๊กมาเป็นมาเป็นเหมือนทำอาหารขายมาอะไรเหมือนเขาแบบเฮ้ยเขาเหนื่อยกว่าเราเยอะเลยนะดังนั้นแต่เขาก็สามารถที่จะดำรงชีวิตของเขาไปได้ดังนั้นตัวมี่เองก็เลยคิดว่าเออ ในเมื่อปีนี้ที่ผ่านมามันก็จะมีทั้งไม่ดีแล้วก็ดีเรื่องที่ไม่ดีมี่ก็จะทิ้งไปแล้วก็ปีหน้าเริ่มต้นใหม่ปีหน้ามี่จะบอกเลยนะว่ามี่มีอะไรหลายๆอย่างที่จะทำอะนะคะแต่ก็ยังไม่ได้บอกเนาะมีมีหลายอย่างที่มันมีโปรเจกต์ขึ้นมาหลายๆอันที่มี่คิดว่ามี่อยากจะลองทำดูก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีในปีหน้าเนาะว่ามี่ลงมือทำอะไรอยู่นะตอนนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยเนาะดังนั้นวันนี้นะคะมี่ก็อยากจะมาอวยพรทิ้งท้ายไปเลยเนาะว่าอ่าอ่า Merry Christmas แล้วก็อ่า Happy New Year ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็สามีเอ่อกมา Joyeux Noël
Joyeux
Joyeux Noël et
and
Noël et bonne année
bonne année deux
deux
deux mille
mille
mille vingt-deux บ๊ายบ
vingt-deux!
vingt-deux.
าย สวัสดีค่ะ
Ciao!
บ๊ายบายค่ะ วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะคะก็มีเพื่อนฟิลิปปินส์จ้านางมานางไม่ให้ถ่ายนางบอกวันนี้นางไม่สวยนางไม่ยอมไม่ถ่าย <laughs> นางมาอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบห้านะมี่ก็ทำคลิปต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เนาะก็นางมาถึงก็ประมาณนี้ ก็ประมาณห้าโมงกับหกโมงแล้วมี่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยดีอ่ะเพราะปกติแล้วคือจริงๆมี่บอกเขามาได้ตลอดเลยปกติแล้วฝรั่งเนี่ยเวลามามันต้องมีการนัดเนาะแต่มี่บอกเขานะว่าถ้าจะมาที่บ้านนี้มาได้เลยไม่ต้องนัดดังนั้นนางก็มาถือไวน์มาขวดนึงว่ะแล้วก็เหมือนแบบมาเหมือนลักษณะคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยมานั่งดื่มกันนิดหน่อยแล้วเขาก็จะกลับแต่มี่ยังไม่ได้กินข้าวมี่ก็เลยรู้ไหมมี่ทำอะไรมี่ก็ทำผัดมาม่าว่ะนี่กำลังผัดดูอยู่เนี่ยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็บังคับเขากินไปด้วยในตัวเพราะว่าอาหารไม่รู้จะทำอะไรกินวันนี้อ่าตั้งใจว่าคือตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยมี่ก็แบบขี้เกียจอะทั้งวันเลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่เออไหนๆเขามาแล้วมี่ก็เลยมีอะไรก็ทำทำผัดผัดลงไปเนาะเออแอบดูเขาหน่อยนึงนี่นางก็จะแบบ เนี่ยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นผัดมาม่านี่ <laughs> จะบอกว่าก็ไม่รู้จะทำอะไรมี่นึกในใจวันนี้กะว่าจะไม่กินข้าวเย็นแต่มามาริเจนมามี่ก็เลยเฮ้ยเอาเลยที่มันง่ายๆ แล้วก็มี่ทำได้เร็วมากนี่ใช้ใช้เวลาประมาณน่าจะไม่เกิน สิบห้า นาที ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วบังคับเขากินด้วยนะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูเนาะว่าเขาจะกินหมดไหมค่ะ Est-ce que c'est bon?
J'ai- Ben, ben oui, c'est c'est très bon, merci beaucoup, là. Mais là, là, euh,
เขาบอกไม่อยากให้ถ่ายวิดีโอ
ah, Amy,
เขาบอกวันนี้ฉันไม่สวยอ่ะ
ah ouais.
ฉันก็ไม่แม่แต่ก็ถ่าย นิดนึงเนาะ
Je suis pas belle, là.
ก็อย่างน้อยๆให้รู้ว่ามีเพื่อนเพื่อนรักนะคะ
Je suis pas belle.
แวะมาหาเนาะ C'est meilleur ami vient visiter chez nous, c'est ça Martin?
Oui.
Ouais, c'est ça.
Elle est venue pour Noël.
Ouais.
Ils disent qu'elle n'est pas maquillée, mais elle est bien pareil.
C'est juste pour euh, déranger Amy, c'est tout.
<laughs> Non, c'est correct, c'est toujours toujours tu peux venir ici là.
Oh, le chat, là.
บ้าเขาเกือบจะ กินหมดเขาบอกบอกว่าอร่อยมาก
Le chat.
ก็เป็นเมนูที่ง่ายที่สุดสำหรับที่มี่ทำในเวลา สิบห้า นาทีเนาะ
J'espère que tu vas mettre des gilets comme moi. Est-ce que tu l'aimes ça?
Je, je l'aime, mais euh, est-ce qu'il y a des...
C'est vrai?
Euh,
Tu prends la pitié, Marie-Jane.
mais, mais, mais le problème, c'est qu'il n'y en a pas de rouge, hein?
Non, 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 il n'y en a pas rouge. Il y en a rose. Mais si, pour moi, là, si c'est l'aime, c'est l'aime couleur bleu malin, moi, là, avec bleu, avec la mauve, les deux, c'est mais souvent.
C'est bleu marin, toi. C'est pas celui-là, jaune, pour moi.
Mais c'est dépend, tu l'aimes, la couleur, laquelle couleur?
Euh, mon fils a dit que c'est pas bon pour moi, les couleurs euh, jaunes.
Non, non, c'est fashion. Tu pas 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 des sang sang pas de même, là.
Non, ben, pas moi.
Ah, bah, mais
Mon fils a pensé que euh, pas bon.
c'est comme la couleur, mais tout pour tant tant l'été, là. C'est vraiment bon aussi, là.
Oui, mais l'été, c'est beau.
Mais moi, c'est ça me dérange pas l'été, l'automne, <laughs> c'est
Oui, ben oui, mais ça, le problème, c'est que euh, c'est facile d'avoir salé.
Ah, ok. Mais la boue malin, c'est l'aime ça, c'est beau.
Ouais, ça c'est beau.
Tu déjà vu quand c'est mettre là, c'est c'est vraiment beau avec la boue malin.
Oui, ben, oui, oui, je l'ai vu. Mais à toi, ça va.
Tu peux mettre avec des jeans, là, Marie-Jane.
Ouais, ça,
Avec c'est c'est vraiment chic.
à, à toi, c'est...
Est-ce que ton pays, ton pays, il y en a gilet de même? Non?
Ben oui, euh, sûrement, ben non, je sais pas, mais sûrement.
Non?
Si avant à Thaïlande, c'est sûr qu'avant aussi aux Philippines.
Non, c'est vraiment gilet Thaïlande.
Ouais, ah, ok, ben,
Alors, je pense si c'est c'est vraiment polo là, à Philippines, vang de même.
ah, ça doit être, ah, ça doit être non. Ben non, non, avant pas.
À Philippines, c'est un autre affaire, mais là, c'est vraiment logo Thaïlande là, c'est Thaïlande là.
Ouais, ouais. Ben ouais, ok, non, mais je sais pas.
Et tu peux anglais, tu peux les voir là, mais pense
Non, mais je l'ai vu déjà à toi.
Ah, ok.
Ouais. C'est, c'est- ça dépend de moi, comment je...